โอเค ไป หนึ่งหนึ่งสามครับ เยี่ยมมาก โอเค สองหนึ่งสามครับ เยี่ยมมากครับ สวยงามมากครับคุณครู มือพันกันแล้วมือพันกันแล้ว สามสองหนึ่งครับ เยี่ยม เรียนรู้ไวมากเลยใช้ได้เลย เก่งมาก สามหนึ่งสองครับ ไป โอเค เยี่ยมครับ สามสองหนึ่ง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป เยี่ยมครับ หนึ่งสองสามครับ ง่ายเลยทีนี้ง่ายเลย โอเค โอเคครับปรบมือดังๆ โอ เค